แดงบ่คะ แต่ว่าดิชาบ่ฮู้ว่าคือหมากอีหยัง หมากเขาเวลาสุกนี่บ่แน่ใจว่าเป็นสีแดงๆ บ่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ มาเบิ่งนำกันนี่นะคะ สวัสดีค่ะ ดิชากะสิพามาเบิ่ง มาเบิ่งฟังสี บ่ออก บ่ฮู้ ดิชาก็บ่ฮู้ว่าคือต้นอีหยังคือกันนะคะ แต่ว่าเห็นมันออกหมากหลายๆ มันก็งามเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนี่ค่ะ นี่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไรนะคะ เสียงนก เสียงสัตว์ตอนกลางคืน แล้วก็เสียงแมงไม้ เสียงกบ เสียงเขียดนะคะ เสียงธรรมชาติดังมากๆ เลย ดิชาเอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาให้ชมนะคะ มื้อนี้เนี่ย นั่นค่ะ คือใบของเขา นี่คือหมากของเขานะคะ นี่ค่ะ เบิ่งให้ชัดๆ เบิ่งให้ชัดๆ แดงๆ บ่คะ แต่ว่าดิชาบ่ฮู้ว่าคือหมากอีหยัง หมากเขาเวลาสุกนี่บ่แน่ใจว่าเป็นสีแดงๆ บ่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ มาเบิ่งนำกันนี่นะคะ สวัสดีค่ะ ดิชากะสิพามาเบิ่ง มาเบิ่งฟังสี นั่นค่ะ คือใบของเขา นี่คือหมากของเขานะคะ นี่ค่ะ เบิ่งให้ชัดๆ เบิ่งให้ชัดๆ เน้นตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ผู้ใดฮู้บอกดิชาแน่ค่ะ บอกแน่ว่าเป็นต้นอีหยังนะคะ สิได้ฮู้นะคะ หมากผลของเขานี่ค่ะ สุกนะคะ ลักษณะแบบนี้บ่ทันสุก ดิชาบ่ฮู้ว่ามันก็สิกินบ่ได้ดอก แต่ว่าลักษณะของเขาเหมือนต้นหมาก บางคนก็บอกว่าเป็นอินทผลัม บ่แม่นดอกเนาะ อินทผลัมสิเป็นแบบนี้ ดิชาเคยเห็นอยู่แล้วก็เคยกิน แต่ว่าอินทผลัม แต่สุดท้ายแล้วบ่คือ คือบักหมากนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง ที่มันสิออกหมากแดงๆ นั่นบ่คะ แต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยัง นี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ ดิชาก็เลยบ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง ทีนี้ผลของเขาเป็นแบบนี้นะคะ มาดูตอนกลางคืน เดี๋ยวรอบใหม่สิพามาดูตอนกลางวันอีกรอบนึงนะคะ ว่าเป็นต้นอีหยังนะคะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ นี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบตาล เหมือนใบหยังนะคะ แต่ว่าบ่ออก บ่ฮู้ ดิชาก็บ่ฮู้ว่าคือต้นอีหยังคือกันนะคะ แต่ว่าเห็นมันออกหมากหลายๆ มันก็งามเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนี่ค่ะ นี่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไรนะคะ นี่ค่ะ เขาห้อยเต็มไปเบิดเลยนะคะ หมากช่วงนี้เป็นหมากเขาออก เหมือนหมากน้อยอินทผลัม แต่สุดท้ายแล้วบ่คือ คือบักหมากนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง ที่มันสิออกหมากแดงๆ นั่นบ่คะ แต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยัง นี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใบที่นะคะ ก็เลยเอามาให้ชมค่ะ นี่เบิ่งนะคะ เบิ่งนะคะ หมากอีหยังล่ะคะ ฮู้บ่ นี่หมากอีหยัง ดิชาก็เอามาให้เบิ่งหลายรอบ เอามาให้เบิ่งอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ เป็นตอนกลางวัน แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอน คนบอกให้ดิชาฟังแหน่ มีผู้ใดฮู้แหน่ว่าคือต้นอีหยัง นี่นะคะ เพิ่นเอามาปลูกไว้นี่มันเป็นเหมือนกับไม้ประดับนะคะ เป็นเหมือนไม้ประดับ มันอยู่ข้างๆ ป่า แต่เป็นการปลูกของคน แต่ว่าคนที่ปลูกเอามาปลูกอะ คนบอกให้ดิชาฟังแหน่ มีผู้ใดฮู้แหน่ว่าคือต้นอีหยัง นี่นะคะ เพิ่นเอามาปลูกไว้นี่มันเป็นเหมือนกับไม้ประดับนะคะ เป็นเหมือนไม้ประดับ มันอยู่ข้างๆ ป่า แต่เป็นการปลูกของคน แต่ว่าคนที่ปลูกเอามาปลูกอะ ถ้าเราไม่รู้ว่าคือต้นอะไร เดี๋ยวนะคะ ดิชาจะเอาให้เบิ่งอีก นี่นะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาคือต้นอีหยัง แต่ก็อยากให้ทุกที่นะคะ ก็เลยเอามาให้ชมค่ะ นี่เบิ่งนะคะ เบิ่งนะคะ หมากอีหยังล่ะคะ ฮู้บ่ นี่หมากอีหยัง ดิชาก็เอามาให้เบิ่งหลายรอบ เอามาให้เบิ่งอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ เป็นตอนกลางวัน แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนสุกนะคะ ลักษณะแบบนี้บ่ทันสุก ดิชาบ่ฮู้ว่ามันก็สิกินบ่ได้ดอก แต่ว่าลักษณะของเขาเหมือนต้นหมาก บางคนก็บอกว่าเป็นอินทผลัม บ่แม่นดอกเนาะ อินทผลัมสิเป็นแบบนี้ ดิชาเคยเห็นอยู่แล้วก็เคยกิน แต่ว่าคืนเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดนะคะ นี่ เอาให้เบิ่ง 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 หมากอีหยังบอกแหน่เด้อค่ะ ว่าเป็นหมากอีหยัง ตอนแรกนึกว่าหมากน้อย แต่ว่าใบมันคือใบตาล อันนี้ นี่นะคะ ฟังแล้วก็มีความสุขใจ สุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจ เสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมงไม้ โอ้ย มีความสุขใจค่ะ เฮาได้อยู่กับธรรมชาติ เสียงนก เสียงสัตว์ตอนกลางคืน แล้วก็เสียงแมงไม้ เสียงกบ เสียงเขียดนะคะ เสียงธรรมชาติดังมากๆเลย ติชาเอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาให้ชมนะคะ มื้อนี้เน้นตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ผู้ใดฮู้บอกติชาแน่ค่ะ บอกแน่ว่าเป็นต้นอีหยังนะคะ สิได้ฮู้นะคะ หมากผลของเขานี่ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่แล้วนะคะ บัดนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นอีหยังนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ งามอยู่นะคะ นี่ค่ะ เขาออกมาเป็นพวงๆ เป็นเครือๆนะคะ ตรงจุดนี้ เป็นพวงๆ เป็นเครือๆ งามอยู่นะ เสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมงไม้ โอ้ย มีความสุขใจค่ะ เฮาได้อยู่กับธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ เขาห้อยเต็มไปเบิดเลยนะคะ หมากช่วงนี้เป็นหมากเขาออก เหมือนหมากน้อย ฟังเสียงแมงธรรมชาติ เสียงแมงธรรมชาติที่ค่อนข้างดังนะคะ ดังมากๆ แล้วก็เป็นเสียงแมงธรรมชาติที่ค่อนข้างดังมากๆนะคะ นี่นะคะ ต้นมีลักษณะแบบนี้ อยู่ในมุมมืดๆนะคะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่ในมุมมืดๆนะคะ แล้วก็มีเสียงนกเสียงอะไร เพราะว่ามันเป็นมุมที่มีเสียงผาลำ แต่สุดท้ายแล้วบ่คือ คือบักหมากนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง ที่มันสิออกหมากแดงๆนั่นบ่คะ แต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยัง นี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใบ โอ้ นะคะ ตรงนี้นะคะ ติชาก็จะมาให้เบิ่งล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้นะคะว่าเป็นหมากอีหยัง แต่ก็อยากให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะ ทุกๆคนเห็นแล้วก็มาบอกติชาแน่ว่าเขาคือต้นอีหยัง หมากอีหยัง แต่บ่ทันผาลำ แต่สุดท้ายแล้วบ่คือ คือบักหมากนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง ที่มันสิออกหมากแดงๆนั่นบ่คะ แต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยัง นี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใบ มันคือใบตาลนะคะ ต้นมันคือใบตาล นี่ค่ะ ผลมัน นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ติชาเอาให้เบิ่งต้นเขาค่ะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะอยู่ในมุมมืดๆ แต่ก็มีลัก เพราะว่าผู้รู้ไว้ผู้ใดฮู้นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาปลูกไว้นานแล้ว เป็นปลูกไว้ข้างๆป่านะคะ แต่ว่าบ่ฮู้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้หยัง ลักษณะของต้นเขาเป็นแบบนี้ มันคือใบตาลนะคะ ต้นมันคือใบตาล นี่ค่ะ ผลมัน นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ติชาเอาให้เบิ่งต้นเขาค่ะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะอยู่ในมุมมืดๆ แต่ก็มีลักไว้นะคะ มีพี่น้องเฮาบอกว่ามันสวยมันงามนะคะ ติชาก็เลยอยากให้เห็นนะคะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะ มันสุกนะคะ ลักษณะแบบนี้บ่ทันสุก ติชาบอกว่ามันก็สิกินบ่ได้ดอก แต่ว่าลักษณะของเขาเหมือนต้นหมาก บางคนก็บอกว่าเป็นอินทผลัม บ่แม่นดอกเนาะ อินทผลัมสิเป็นแบบนี้ ติชาเคยเห็นอยู่แล้วก็เคยกิน แต่ว่าเสียงนก เสียงสัตว์ตอนกลางคืน แล้วก็เสียงแมงไม้ เสียงกบ เสียงเขียดนะคะ เสียงธรรมชาติดังมากๆเลย ติชาเอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาให้ชมนะคะ มื้อนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาห้อยเต็มไปเบิดเลยนะคะ หมากช่วงนี้เป็นหมากเขาออก เหมือนหมากน้อย มาตอนมืดๆนี่แหละค่ะ ติชาก็มักมาตอนมืดๆ แต่ว่ามื้อใดที่สมมุติว่าแต่เว็นสิแวะมาเบิ่ง แวะมาให้เบิ่งอีกนะคะ นี่ค่ะ เป็นหมากหยังบ่ฮู้ดอกค่ะ นี่ค่ะ แต่เห็นว่าเขาสวย เสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมงไม้ โอ้ย มีความสุขใจค่ะ เฮาได้อยู่กับธรรมชาติ นั่นค่ะ คือใบของเขา นี่คือหมากของเขานะคะ นี่ค่ะ เบิ่งให้ชัดๆ เบิ่งให้ชัดๆ นะคะ สวนหม่องนี้นะคะ เสียงต่างๆ มากมาย หลีดลิงเล่ไลนะคะ ดังระงม มีความสุขทีเดียวนะคะ นี่ เสียงหลีดลิงเล่ไลยามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ฟังแล้วก็มีความสุขใจ สุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจ ไว้นะคะ มีพี่น้องเฮาบอกว่ามันสวยมันงามนะคะ ดิชาก็เลยอยากให้เห็นนะคะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะ เห็นตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ผู้ใดฮู้บอกดิชาแน่ค่ะ บอกแน่ว่าเป็นต้นอีหยังนะคะ สิได้ฮู้นะคะ หมากผลของเขานี่ค่ะ บ่ฮู้ ดิชาก็บ่ฮู้ว่าคือต้นอีหยังคือกันนะคะ แต่ว่าเห็นมันออกหมากหลายๆ มันก็งามเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนี่ค่ะ นี่นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไรนะคะ นี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้าน เหมือนใบหยังนะคะ แต่ว่าลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้อยู่ในมุมมืดๆ เลยนะคะ ตรงจุดนี้ เสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมงไม้ โอ้ย มีความสุขใจค่ะ เฮาได้อยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าผู้รู้ไว้ผู้ใดฮู้นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาปลูกไว้นานแล้ว เป็นปลูกไว้ข้างๆ ป่านะคะ แต่ว่าบ่ฮู้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้หยัง ลักษณะของต้นเขาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้าน เหมือนใบหยังนะคะ แต่ว่ามาตอนมืดๆ นี่แหละค่ะ นิชาก็มักมาตอนมืดๆ แต่ว่ามื้อใดที่สมมุติว่าแต่เว็นสิแวะมาเบิ่ง แวะมาให้เบิ่งอีกนะคะ นี่ค่ะ เป็นหมากหยังบ่ฮู้ดอกค่ะ นี่ค่ะ แต่เห็นว่าเขาสวย มาตอนมืดๆ นี่แหละค่ะ นิชาก็มักมาตอนมืดๆ แต่ว่ามื้อใดที่สมมุติว่าแต่เว็นสิแวะมาเบิ่ง แวะมาให้เบิ่งอีกนะคะ นี่ค่ะ เป็นหมากหยังบ่ฮู้ดอกค่ะ นี่ค่ะ แต่เห็นว่าเขาสวย นี่นะคะ เห็นบ่คะ เสียงแมงธรรมชาติดังมากๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ พามาเบิ่งหมากไม้ หมากอิหยังก็บ่ฮู้ละค่ะ นี่ เห็นมันสวย นี่นะคะ เห็นบ่คะ เสียงแมงธรรมชาติดังมากๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ พามาเบิ่งหมากไม้ หมากอิหยังก็บ่ฮู้ละค่ะ นี่ เห็นมันสวยค่ะ นี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้าน เหมือนใบหยังนะคะ แต่ว่าสวยนะคะ มีพี่น้องเฮาบอกว่ามันสวยมันงามนะคะ ดิชาก็เลยอยากให้เห็นนะคะ ก็เลยเอามาให้เบิ่งนะคะ คนบอกให้ดิชาฟังแหน่ มีผู้ใดฮู้แหน่ว่าคือต้นอีหยัง นี่นะคะ เพิ่นเอามาปลูกไว้นี่ มันเป็นเหมือนกับไม้ประดับนะคะ เป็นเหมือนไม้ประดับ มันอยู่ข้างๆ ป่า แต่เป็นการปลูกของคน แต่ว่าคนที่ปลูกเอามาปลูกอะ เห็นตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เน้นตอนกลางคืนแล้วนะคะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ผู้ใดฮู้บอกดิชาแน่ค่ะ บอกแน่ว่าเป็นต้นอีหยังนะคะ สิได้ฮู้นะคะ หมากผลของเขานี่ค่ะ ผาลำ แต่สุดท้ายแล้วบ่คือ คือบักหมากนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง ที่มันสิออกหมากแดงๆ นั่นบ่คะ แต่ว่าทุกคนเบิ่งค่ะว่ามันเป็นต้นอีหยัง นี่ใบเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ใบค่ะ นี่คือต้นของเขานะคะ เหมือนใบต้าน เหมือนใบหยังนะคะ แต่ว่าลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้อยู่ในมุมมืดๆ เลยนะคะ ตรงจุดนี้ นี่นะคะ ต้นมีลักษณะแบบนี้อยู่ในมุมมืดๆนะคะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่ในมุมมืดๆนะคะ แล้วก็มีเสียงนกเสียงอะไร เพราะว่ามันเป็นมุมที่มีเสียง เพราะว่าผู้รู้ไว้ผู้ใดฮู้นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาปลูกไว้นานแล้ว เป็นปลูกไว้ข้างๆป่านะคะ แต่ว่าบ่ฮู้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้หยัง ลักษณะของต้นเขาเป็นแบบนี้ บ่แม่นนะคะ แต่ว่าต้นอีหยังบ่ฮู้นะคะ เดี๋ยวตอนกลางวันสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ แล้วก็สิไปถามผู้รู้อีกเทื่อนึงนะคะ แต่ก็ไม่รู้ แต่ก็อยากให้รู้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนบอกนิชาด้วย เบิ่งเสียงนก เสียงสัตว์ตอนกลางคืน แล้วก็เสียงแมงไม้ เสียงกบ เสียงเขียดนะคะ เสียงธรรมชาติดังมากๆเลย นิชาเอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาให้ชมนะคะ มื้อนี้มันคือใบตาลนะคะ ต้นมันคือใบตาล นี่ค่ะ ผลมัน นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ นิชาเอาให้เบิ่งต้นเขาค่ะ ต้นเขามีลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะอยู่ในมุมมืดๆ แต่ก็มีลักษณะ เราไม่รู้ว่าคือต้นอะไร เดี๋ยวนะคะ นิชาจะเอาให้เบิ่งอีก นี่นะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาคือต้นอีหยัง แต่ก็อยากให้ทุกคน นั่นค่ะ คือใบ